สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งกู่นะครับ กู่กาสิงห์ กู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ตั้งอยู่ตำบลกู่กาสิงห์ครับผม ขึ้นชมกู่ เป็นหินนะครับ เมื่อกี้แดดบ่ทันออก นี่แดดออกแล้วครับ ย่างชม ครั้งที่สองที่ได้มาครับ ย่างขึ้นชมได้นะครับพี่น้อง
จริงๆมันสิมีหลักอันนี้เขาเดี๋ยวไปแล้ว
ครับ
มีหลักบูชาไปนะ ใต้สิบลุง
สุดท้ายแล้วครับ
เป็นของพุทธหรือของฮินดู